สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะครับประจำวันที่ 16 ธันวาคม 67 นะครับ ก็ เช่นเดิมนะครับก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่ 16 นะครับเรามาสรุปผลในวันศุกร์ที่ 13 มันก่อนนะครับที่ผมได้ให้แนวทางไว้ ลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับผมให้เด่นไปที่ 9 และก็0นะครับสูตรฟันไปที่ 0 แล้วก็ระวังเลขเบิ้ลเลขหาม ผล 4 9 8 9 4 นะครับก็มาที่ 9 หลัก 10 บนแล้วก็หลัก 10 ล่างนะครับมาเด้งบนล่างสำหรับ 9 นะครับมาตัวรองนะครับแต่ตัวรองก็คือตัวชนกระเด็น 3 ตัวมา 1 2 ตัวนะครับอย่างที่ผมบอกว่าให้เน้นทั้ง 2 ตัวไปก่อนนะครับแล้วก็มาตัวชนบนล่างนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเข้าคู่เจาะ 2 ตัวนะครับเป็น ตัวรองตัวกันนะครับที่ผม ให้นำไปใช้เป็นตัวกันนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าถ้าในกรณีที่ 4 ชุดหลักไม่มานะครับอาจจะมาคู่ 9404 นะครับก็มา 94 ล่างนะครับ สำหรับชุด 3 ตัวพลาดไปนะครับเด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวนะครับมาที่ 9 หลัก 10 บนแล้วก็หลัก 10 ล่างนะครับมาตัวชนกระเด็น 2 ตัวนะครับก็มาบนล่างเช่นเดียวกันนะครับ ก็ยินดีกับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับก็ถือว่าแนวทางของลาวพัฒนา ของเรานะครับเดินต่อเป็นงวดที่ 6 ติดต่อกันนะครับ เรามาดูลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับผมให้เด่นไปที่ 1 และก็ 3 สูตรฟันไปที่ 1 ผล 4 9 8 9 4 นะครับในส่วนของสูตรใหม่ก็ถือว่าพลาดไปนะครับยังไงก็ขอไปเพื่อนๆสมาชิกด้วยนะครับก็พลาด2วันติดแล้วนะครับสำหรับลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับ ก็ถึงแม้สูตรใหม่จะไม่มานะครับสูตรหลักของเรานะครับอย่างที่ผมย้ำเสมอว่าให้เน้น ดูที่สูตรหลักไว้ก่อนนะครับก็ มาที่สูตรหลักก็เดินต่อเป็นงวดที่ 6 ติดต่อกันนะครับ ก็ มาตามกันต่อแล้วกันนะครับก่อนที่จะไปรับชมแนวทางนะครับถึงแม้ ก็ต้องให้คำเตือนก่อนเช่นเดิมนะครับ ถึงแม้แนวทางนะครับของเราจะเดินต่อเป็นงวดที่ 6 ติดต่อกันแล้วนะครับก็ยังต้องให้คำเตือนกันก่อนเช่นเดิมนะครับก็ย้ำเสมอนะครับว่า แนวทางนะครับเป็นเพียงการวิเคราะห์แนวทางความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับก็ต้องย้ำเสมอในทุกๆคลิปทุกๆแนวทางนะครับว่าแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับยังไงเพื่อนๆสมาชิก ที่เข้ามารับชมนะครับยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก่อนนำไปใช้ทุกครั้งด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับเด่น2ตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่0และก็1นะครับสูตรฟันไปที่0ตามสูตรคำนวณนะครับยังให้ระวังเลขเบิ้ลเลขหามเลขพี่น้องนะครับก็ยังมีโอกาสมาได้เช่นเดิมนะครับใครชอบเลขเบิ้ลเลขหามเลขพี่น้องก็ระวังไว้ด้วยละกันนะครับ ชุดคู่0นะครับก็จะมี 02 03 04 05 08 ชุดคู่1นะครับก็จะมี 12 13 14 15 และก็ 18 ชุด 3 ตัวนะครับ304 408 และก็704นะครับ เด่น3ตัวมา1 2 ตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่ 2 และก็5นะครับสำหรับชุด2ตัวนะครับชุด2ตัวสูตรฟันไปที่04และก็08ชุดคู่4คู่1นะครับก็จะ ฟันไปที่1418นะครับก็สำหรับ4ชุดหลัก ชุด3ตัวนะครับสูตรฟันไปที่304สำหรับเด่น2ตัวนะครับ0และก็1นะครับ ไม่ชนกับเด่น3ตัวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าในกรณีที่ไม่ชนกันนะครับ ก็ย้ำเสมอนะครับ ว่ามีโอกาสที่จะมาเป็นคู่2ตัวนะครับอาจจะมา09 02 05หรือ19 12 15นะครับ0919นะครับไม่มีอยู่ในชุดเจาะ2ตัวนะครับถึงแม้จะไม่มีก็ย้ำเสมอนะครับว่ามีโอกาสมาได้เช่นเดียวกันนะครับใครชอบก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับสำหรับ0919 0212นะครับมีอยู่ในชุดเจาะ2ตัวนะครับอยู่ในชุดตัวรองนะครับแล้วก็0515ก็มีอยู่ในชุดตัวรองเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับ สายวิ่งสายรูดนะครับสำหรับเด่น2ตัวนะครับ0และก็1นะครับ ก็ถ้าดูในสูตรย่อยนะครับก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ แต่0นะครับจะชนมากกว่า1แค่สูตรเดียวนะครับ ก็ในแนวทางของวันที่16นะครับเด่น2ตัวก็เด่นทั้งคู่อีกแล้วนะครับค่อนข้างที่จะเลือกยากอยู่พอสมควรเช่นเดิมนะครับสำหรับแนวทางวันที่16นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับก็ต้องนำไปใช้เป็นวิ่งรูด19ประตูทั้ง0และก็1ไว้ก่อนนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดจะเน้นนะครับผมให้เน้นไปที่0นะครับอย่างที่บอกนะครับว่าในสูตรย่อย0จะชนกันมากกว่า1สูตรนะครับเพราะฉะนั้นให้เน้นไปที่0ไว้ก่อนนะครับ สำหรับตัวรอง1นะครับถ้าเพื่อนสังเกตนะครับ1จะมาชนกระเด็น2ตัวของสูตรใหม่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ก็ให้นำไปใช้ด้วยแล้วกันนะครับมีโอกาสที่จะมาทั้งตัวเด่นตัวรองนะครับเท่าที่ดูจากในหลายๆสูตรนะครับเพราะฉะนั้นเน้นทั้ง0ทั้ง1ไว้ก่อนแล้วกันนะครับแต่ถ้าจะเน้นจริงๆนะครับ ก็ให้เน้นไปที่0นะครับแล้วค่อยรองไปที่1แล้วก็อย่าลืมเลขเบิ้ลเลขหามเลขพี่น้องนะครับตามสูตรคำนวณนะครับมีโอกาสมาได้ 50% เช่นเดิมนะครับก็ค่อนข้างที่จะ น่ากลัวอยู่พอสมควรนะครับสำหรับแนวทางของวันที่16นะครับมีโอกาสที่จะมา เลขเบิ้ลเลขหามนะครับ ก็ถ้าดูในเปอร์เซ็นต์นะครับก็ประมาณ 60-70% นะครับถ้าดูจากหลายๆสูตรนะครับ แล้วก็เลขพี่น้องเช่นเดียวกันนะครับก็ยังไงก็ระวังไว้ด้วยนะครับสำหรับเลขเบิ้ลเลขหามเลขพี่น้องนะครับ สำหรับชุด2ตัวนะครับผมให้เน้นไปที่04แล้วก็08นะครับอย่างที่บอกว่าตัวเด่น0นะครับ จะ ชนในสูตรย่อยมากกว่า1นะครับเพราะฉะนั้นก็เน้นไปที่คู่ที่มี0ชุดคู่0ไว้ก่อนนะครับก็0408นะครับแล้วก็ชุดรอง1418นะครับ ก็ให้ระวังไว้ด้วยละกันนะครับอย่างที่บอกว่า1ชนกัน กับ เด่น2ตัวสูตรใหม่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น1418ก็มีโอกาสมาได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับ4ชุดหลักย้ำเสมอให้นำไปใช้ทั้ง4ชุดไว้ก่อนเช่นเดิมนะครับ สำหรับชุดเม็ดเดียวนะครับชุดเม็ดเดียวสูตรฟันไปที่04นะครับ ชุดนี้ตัวจับคู่4นะครับก็จะชนกันมากกว่า ตัวจับคู่8นะครับเพราะฉะนั้น 04 สูตรจึงฟันเป็นชุดเม็ดเดียวนะครับก็สำหรับชุด2ตัวของลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับสำหรับชุด2ตัวนะครับนอกเหนือจาก4ชุดหลักนะครับ ก็ ให้รองไว้ที่03แล้วก็13ไปด้วยนะครับ สำหรับชุด ตัวกัน2ตัวนะครับสำหรับ02 12 05 15นะครับอย่างที่บอกนะครับมาชนกับตัวจับคู่นะครับเด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับเพราะฉะนั้นก็ระวังไว้ด้วยนะครับ ก็เท่าที่ดูก็มีโอกาสที่จะมาทั้งหมดเลยนะครับสำหรับชุด2ตัวของลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ย้ำเสมอนะครับว่าให้เน้นไปที่4ชุดหลักไว้ก่อนนะครับแล้วก็ ค่อยมาดูนะครับชุดไหนที่เพื่อนๆชอบก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ สำหรับชุด3ตัวนะครับผมให้เน้นไปที่สูตรฟันเช่นเดิมนะครับ304นะครับ ชุดนี้ทั้ง3ทั้ง0และก็4นะครับชนกันในสูตรย่อยมากที่สุดเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะมาเป็นชุด3ตัวมากที่สุดนะครับ ชุดตัวรองนะครับผมให้รองไปที่704นะครับ และก็408นะครับสำหรับชุด3ตัวก็ย้ำเสมอเช่นเดิมให้นำไปใช้ทั้ง3ชุดไว้ก่อนนะครับ ก็มีโอกาสมาได้ทั้ง3ชุดนะครับเพราะว่าตามสูตรคัดมาให้เหลือแค่3ชุดก็นำไปใช้ทั้ง3ชุดไว้ก่อนแล้วกันสำหรับชุด3ตัวนะครับ สำหรับ ใครไม่ชอบตัวเด่น0นะครับก็ย้ำเสมอทุกคลิปนะครับใครไม่ชอบตัวเด่น0อาจจะชอบ1นะครับก็นำ1มาแทน0นะครับก็จะได้314 418และก็714นะครับก็จะได้ชุด3ตัวเช่นเดียวกันนะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับ ผมให้เน้นไปที่9และก็รองไปที่2นะครับและก็รองไปที่5ตามลำดับนะครับ9นะครับถึงแม้จะไม่มีอยู่ใน ชุดเจาะ2ตัวนะครับเป็นตัวจับคู่เลยนะครับอย่างที่บอกในเบื้องต้นนะครับว่าถึงแม้จะไม่มีอยู่ในชุดเจาะ2ตัวนะครับ01 0919นะครับก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับเพราะว่า9ก็จะ ในส่วนของ9นะครับก็จะไปชนกับเลขกำลังวันนะครับแล้วก็2ก็ชนกับเลขกำลังวันด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น มีโอกาสนะครับที่เด่น2ตัวจะมาคู่กับเด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับ สำหรับเลขกำลังวันของวันจันทร์นะครับก็จะมี962นะครับเพราะฉะนั้น9และก็2ก็ชนกับเลขกำลังวันนะครับยังไงก็ระวังไว้ด้วยละกันนะครับ0919 0212นะครับ และก็0515ด้วยนะครับก็มีอยู่ในชุดเจาะ2ตัวนะครับ ก็หวังว่าแนวทางของลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับจะเดินต่อเป็นงวดที่ 7 ติดต่อกันนะครับก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะครับในเย็นวันที่ 16 กันนะครับหลังจากที่เราลุ้นแนว ในส่วนของผลรัฐบาลไทยนะครับก็ลุ้นกันต่อนะครับว่าแนวทางลาวพัฒนาเราจะเดินต่อเป็นงวดที่ 7 ติดต่อกันหรือเปล่านะครับ เรามาต่อที่ลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับเด่น2ตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่1และก็6สูตรฟันไปที่1คู่3ตัว2ตัวนะครับก็นำเด่น2ตัวสูตรหลักนะครับ0กับ1เด่น2ตัวสูตรใหม่1กับ6นะครับมาจับเป็นคู่วิน3ตัว2ตัวเช่นเดิมนะครับ คู่3ตัวนะครับก็จะได้0 1 1 0 1 6และก็116นะครับก็จะได้แค่3ชุดนะครับเพราะว่า2สูตรชนกันที่1นะครับ คู่2ตัวนะครับก็จะได้0 1 0 6 1 1 แล้วก็16นะครับก็จะได้4ชุดเช่นเดิมนะครับ สำหรับชุดเน้นนะครับของชุดคู่จับวินนะครับสูตรให้เน้นไปที่016นะครับ และก็06 16นะครับ ในส่วนของชุดคู่จับวินนะครับก็จะเน้นไปที่คู่ที่มี6นะครับ06และก็16และก็016นะครับ สำหรับเด่น2ตัวนะครับ1และก็6นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดจะเน้นนะครับผมก็ให้เน้น จริงๆนะครับก็ให้เน้นไปที่1นะครับตามสูตรฟันนะครับ แต่อย่างที่บอกว่า1มาชนกับเด่น2ตัวนะครับของสูตรหลักอยู่แล้วนะครับในส่วนของ6นะครับ ในสูตรย่อยนะครับชนประมาณ 4-5 สูตรนะครับ ก็ถึงแม้จะชนน้อยกว่า1นะครับก็ให้ระวัง6ไปด้วยนะครับอย่างที่บอกว่าเลขกำลังวันก็จะมี926นะครับ ในส่วนของ6ชนในสูตรย่อยประมาณ 4-5 สูตรนะครับแล้วก็ชนกับเลขกำลังวันนะครับเพราะฉะนั้น6ตัวรองของสูตรใหม่ก็ให้ระวังไว้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของเด่น2ตัวสูตรใหม่นะครับก็นำไปใช้ทั้ง1และก็6ไว้ก่อนนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดจะเน้นก็เน้นไปที่1ตามตัวชนกับ ในส่วนของเด่น2ตัวสูตรหลักนะครับ เท่าที่ดูนะครับทั้ง2สูตรนะครับทั้งเด่นสูตรหลักแล้วก็สูตรใหม่นะครับส่วนตัวผมจะชอบ ทั้งคู่นะครับทั้ง01และก็16นะครับจริงๆก็จะเหลือแค่0แล้วก็1แล้วก็6นะครับก็จะเหลือแค่3ตัวเท่านั้นนะครับ ก็ มีโอกาสนะครับที่จะมาเป็นคู่3ตัวได้นะครับ ก็เน้นตามที่สูตรฟันไว้ให้นะครับสำหรับชุด3ตัวนะครับ016และก็0616นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าดูในตัวเด่น2สูตรนะครับก็จะเหลือแค่016นะครับตามสูตรของชุดคู่จับบินนะครับก็ฟันไปที่016และก็0616นะครับก็มีโอกาสที่จะมาเป็นคู่3ตัว2ตัวนะครับสำหรับชุดคู่จับวินของสูตรใหม่นะครับ ก็หวังว่าแนวทางนะครับทั้งสูตรหลักสูตรใหม่นะครับจะเดินต่อทั้ง2สูตรนะครับสูตรหลักก็ขอเดินต่อแล้วกันสูตรใหม่ก็ขอให้กลับมาเดินต่อนะครับหลังจากหลุดไป2วันติดนะครับ ก็ส่วนตัวนะครับก็ยังเชื่อมั่นในแนวทางเช่นเดิมนะครับเท่าที่ดูแล้วนะครับก็ค่อนข้างมั่นใจเช่นเดิมสำหรับแนวทางของลาวพัฒนาวันนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ย้ำเสมอนะครับว่าแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ ก็ในส่วนชุดคู่จับวินนะครับย้ำกันอีกรอบนะครับผมก็จะชอบไปที่016 06 แล้วก็16 คู่ที่มี6นะครับสำหรับชุดคู่จับวินนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่า6ชนในสูตรย่อยหลายสูตรแล้วก็ ชนกับเลขกำลังวันนะครับเพราะฉะนั้นก็เน้นไปที่016 06 แล้วก็16นะครับสำหรับใครชอบเลขเบิ้ลเลขหามนะครับ011 116นะครับอย่างที่บอกว่าสูตรมีโอกาสที่จะมาเบิ้ลมาเลขเบิ้ลเลขหามก็นำไปใช้ได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมต้องพูดตรงๆนะครับว่าส่วนตัวของผมเองไม่ค่อยชอบเลขเบิ้ลเลขหามนะครับถึงแม้ว่าสูตรจะมา ให้ระวังนะครับส่วนตัวผมเองก็ไม่ค่อยนำไปใช้นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆชอบก็ระวังไว้ด้วยละกันนะครับ เพราะว่าส่วนตัวนะครับก็จะคิดว่าเปอร์เซ็นต์ที่มันจะมานะครับค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ ถ้าเทียบ ในส่วนของ ชุดอื่นนะครับชุดเลขเบิ้ลเลขหามมันมีโอกาสที่จะมาน้อยที่สุดนะครับ ก็สำหรับแนวทางวันนี้นะครับก็น่าจะสรุปให้ครบถ้วนนะครับทั้งสูตรหลักสูตรใหม่นะครับก็หวังว่าแนวทางจะเดินต่อนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน จะได้โชคดีกันทุกคนนะครับชอบตัวไหนก็นำไป พิจารณาดูนะครับ ก็อาจจะไปตรงใจกับเพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามารับชมนะครับก็ขอให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับหลังจากลุ้น ผลรัฐบาลไทยในช่วงรอบบ่ายนะครับเราก็มาลุ้นแนวทาง ผลของลาวพัฒนากันต่อนะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ